แล้วก็ไม่สู้เพื่อลูกอีกต่อไป แต่ล่าสุดเป็นไงครับ ก็อัจฉริยะก็ออกมาฟาดฟันนะครับ ว่าทุกอย่างที่จัดงานวันเกิดแล้ว ก็จะขายของทุกอย่างขายบ้านขายทรัพย์สินของทุกอย่างของลูกสาวให้หมด โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ วันนี้มีชายหนุ่มท่านหนึ่งครับผมนะมันขึ้นฟีด TikTok ฮะคือขึ้นฟีด TikTok ผมเลยต้องนำมาทำข่าว
อีเวนอีเวนอีแม่อีเวนอีบันไลไส้เป็ด เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง ดูงานมันเกิดเห็นอีแม่ไหมครับดีก็ได้ เคอะเขินพูดถึงลูกคนใหม่ทั้งสองคนเป็นแม่ลูกกันมาแล้วตั้ง4 เดือนลูกคนนี้ไม่ดื้อ ใช่สิ รับเขาไปแล้วอ่ะได้เงินไปแล้วอ่ะ เขาก็ดูไม่ดื้อดิ ลูกเพิ่งเผาไปอ่ะคดีก็ยังไม่จบ รับผู้ต้องหาเป็นลูกซะแล้ว ทำไมเป็นความคิดระยำตำบอลขนาดนี้เนี่ย ลูกกระตาที่ปิดมืดมัวไปด้วยเงินตรา สมองเต็มไปด้วยเครื่องคิดเลขบวกลบ ไม่เคยคิดถึงเรื่องศพลูกที่เกิดรอยแผลลิ้นจุกปาก คอดำค้ำ หัวช้ำเลือดไหลไม่เคยคิด คิดแต่ว่าตัวเลขนี้บวกแล้วได้เท่าไหร่เอาไปคูณแล้วได้เท่าไหร่จะได้จากกี่คนนู่นนี่นั่นทำไมถึงบาดซบอย่างเงี้ย หาคนผิดมาลงโทษให้ได้ก่อนให้คดีมันจบมันสิ้นก่อนได้ไหมค่อยกระดีกระดาอย่างน้อยๆอ่ะคนแก่อายุปูนนี้นะเขาไม่ฉลองวันเกิดกันแบบนี้หรอกถึงฉลองเขาไม่ควรฉลองกับ ผู้ต้องหาที่อยู่ในคดีฆ่าของลูกตัวเอง เข้าใจปะ ไว้อะไรให้ลูกสักหน่อยเถอะแสดงความเสียใจให้ลูกสักหน่อยเถอะ เรื่องเงินน่ะถ้าจะรับก็ทำเงียบๆไม่ต้องโจงครึ่มมันออกอาการคนในทั้งประเทศมันดูออกหมดน่ะ รู้ไหมหลักฐานที่เขาหากันแทบตายพวกชาวโซเชียลน่ะ ช่วยกันนะ มันไม่มีค่าไม่มีความหมายมึงเลยมึงไม่เคยเห็นเลย DSI ก็ไม่เคยเห็นตล.ก็ไม่เคยเห็น โจทย์เพียงผู้เดียวอย่างมึงก็ไม่เคยเห็นน่ะ คนที่เขาสู้อย่างพี่อัดอะ ที่เขาสู้มาเพื่ออะไรวะ เพื่อหาความยุติธรรมแต่โจทย์อย่างมึงไม่ต้องการความยุติธรรมให้ลูกมึงเหรอมึงเห็นคดีนั่นไหม คดีที่ลูกชายหายไปจากค่ายทหารนะที่ลพบุรีอ่ะ พ่อแม่เขามาถึงค่ายเลยนะเขามาขอดูกล้องวงจรปิดมาขอดู ตู้ล็อกเกอร์เลยนะเขามาตามทวงความยุติธรรมเขาอยากรู้ลูกเขาตายยังไงไปยังไงใครเป็นคนฆ่าเหตุเกิดยังไง เนี่ยคนเขาสู้เพื่อความยุติธรรมเพื่อลูกเพราะเขารักลูก มึงมันไม่เคยรักลูกไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง ก็ไม่ค่อยแปลกใจแต่รู้สึกเสียใจ ที่น้องดันเกิดมาในท้องของมึง มึงไม่มีคุณสมบัติหรือวุฒิภาวะที่จะเป็นคุณแม่หรืออีแม่ของใครทั้งนั้น เสียใจ คดีเนี้ย ตามพี่อัดคนเดียวเท่านั้นที่ดูที่ออกมาพูดเพราะทนไม่ไหวจริงๆมันหมั่นจริงๆ เอาเถอะพี่น้องตามคดีนี้ต่อครับ
ผมบอกตรงนะ มันไม่ใช่งานวันเกิดแม่ผมอะ ดังนั้นผมไม่ควรจะไปอะนะ แล้วก็ประเด็นที่สองคือ ผมโชคดีที่ไม่มีแม่แบบนี้ นะพูดตรงผมโชคดีที่ไม่มีแม่แบบนี้ คือสิ่งหนึ่งที่ผมพูดตรงนะครับว่า งานวันเกิดเมื่อวานเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะเพราะว่า แตงโมเนี่ยอยู่ระหว่างการ อัยการเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อจะเอาผิดกับ กลุ่มผู้ต้องหาบนเรือที่ทำให้น้องแตงโมเสียชีวิต นะ ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่า สาเหตุจริงๆเนี่ยนะ ที่ทางตำรวจหรืออัยการก็ดีเนี่ยกำลังสรุปสำนวนเนี่ยจะออกมาวันไหนเป็นอย่างไรเนี่ยวันที่3 สิงหาเนี่ย นะแต่ทีนี้เนี่ยมันจัดงานวันเกิดเนี่ย แล้วก็มีคนบนเรือเนี่ยนะ มาอวยพรวันเกิด ถ้าเป็นพูดตรงว่าในส่วนตัวผมนะ ผมรับไม่ได้เพราะว่ามันคือความอัปยศและความบัดซบอ่ะ ที่พูดตรงๆเลยว่า คุณให้คนบนเรือเนี่ยมาอวยพรวันเกิดคุณทั้งๆที่เขาเป็นคนทำให้ลูกคุณตายอ่ะ นะ แล้วก็มันกลายเป็นว่า น้องแตงโมเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจไปได้ นะถึงขนาดว่าจัดงานวันเกิดฉลองใหญ่โต นะผมอยากดูว่า จริงๆเมื่อวานเนี่ยคำอวยพรวันเกิดเนี่ยของคุณแม่เนี่ยนะ ผมคิดว่าถ้าคนไปดูในสื่อมวลชนทุกฉบับ ก็จะเห็นคำอวยพรที่ดีมากนะครับในส่วนของผมเองดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่เมื่อวานคนที่ไปในงานก็ดีนะ สำหรับอันนี้ไม่ใช่นักข่าวนะครับ อย่าง มันคือการใส่หน้ากากเข้าหากันนะระหว่างอีกคนหนึ่งมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่กับ นะสส แต่ต้องไปนั่งโต๊ะเดียวกันคุยกันอ่ะ ผมก็มองไม่ออกว่ามันสังคมนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ แล้วคนบนเรือเนี่ย มาเป็นลูกชายเงี้ย แล้วคุณแม่บอกว่าให้อภัยเงี้ยนะ ผมมองว่า สังคมมันเริ่มเสื่อมทรามลง แล้วก็มันเป็นเรื่องของ สิ่งแบบนี้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น นะและเองเนี่ยตัวเขาเองนะครับ ผมยังไม่เห็นลูกชายเข้าไปนะเมื่อวานเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณดายศไปไหม นะต้องถามที่คุณลูกชายเขายังไม่ไปเลย ก็คิดเอาแล้วกันว่าทำไม ลูกชายเขาถึงไม่ไปได้อย่างนึงเขาบอกว่า
หลังชมแล้วครับผมนะฮะขอบคุณคลิปนี้จากชายผู้นี้ครับผมนะฝากติดตาม TikTok ของเขาด้วยครับผมนะ